สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่วุธและเพื่อนนะครับ ในทุกๆเช้าวันพฤหัสบดีในเวลา หกโมงโดยประมาณนะครับ เราก็จะมา ดูแนวข้อสอบกันว่าใน ข้อสอบแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นนั้นเป็นเรื่อง ใดบ้างที่ท่านต้องทำความเข้าใจ แล้วก็อยู่ในประเด็นที่ที่ต้องให้ความสนใจในการเตรียมตรวจสอบนะครับ อย่างในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงแนวข้อสอบของการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ ในคำถามที่หนึ่งที่ถามว่ารายการพัสดุที่หน่วยงานของรัฐ จะจัดซื้อจัดจ้างในปีงบประมาณนั้น สมมติว่ามีทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อยรายการ แล้วก็มีงบประมาณอยู่ที่ห้าร้อยล้านบาท เมื่อหน่วยงานของรัฐดำเนินการตรวจสอบ แล้วปรากฏว่ามีรายการพัสดุที่ หน่วยงานของรัฐประสงค์จะจัดซื้อจัดจ้าง ที่อยู่ในบัญชีรายการพัสดุและบัญชีรายชื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส จำนวนอยู่ห้ารายการ งบประมาณที่ต้องใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างห้ารายการนี้มีอยู่สิบล้านบาท คำถามถามว่า หน่วยงานของรัฐแห่งนี้เนี่ย จะจัดซื้อจัดจ้างพัสดุกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส ไม่น้อยกว่าเท่าใด ในแนวทางนี้นะครับ มี แนวทางในการดำเนินการ ในกรณีนี้อธิบายได้แบบนี้นะครับว่า ในการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ ส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม ให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจากผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมหรือว่า เอส เอ็ม อี เอส ตามรายการสินค้าที่มีรายชื่อตามที่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมได้ขึ้นบัญชีไว้ ซึ่งพัสดุดังกล่าวตรงตามความต้องการของหน่วยงานของรัฐ โดยใช้วิธีโดยให้ใช้เงินงบประมาณจัดซื้อจัดจ้าง ไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ ของงบประมาณ ในการจัดซื้อจัดจ้าง นั้นคำตอบในข้อนี้นะครับ ชัดเจนนะครับว่า ใน คำตอบก็คือจะต้องซื้อไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบของสิบล้านเนี้ย ครับจะต้องซื้อไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ ท่านที่ที่เจอคลิปนี้ภายหลังนะครับท่านสามารถที่จะ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดเอกสาร ชุดที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ได้ในกลุ่มนี้นะครับใน คิว อาร์ Code นี้ ถ้าท่านดาวน์โหลดครับท่านสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพิ่มเพิ่มไปแล้ว ยังไม่เห็นเอกสารท่านก็ทักมาว่าขอเอกสารวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับ ในข้อที่สองครับ นี่ข้อที่สองเนี่ยต่อเนื่องจากข้อที่หนึ่งอันนี้เอาโจทย์มาเพื่อ เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับท่านนะครับ ในวันที่ท่านเข้าห้องสอบจริงท่านอาจจะไปเจอบอกว่ารายการพัสดุที่เทศบาล กอไก่ จะจัดซื้อ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อยรายการ งบประมาณรวมห้าร้อยล้านบาท เมื่อเทศบาลกอไก่ดำเนินการตรวจสอบแล้วพบว่า มีรายการพัสดุที่หน่วยงานของรัฐประสงค์จะซื้อ ในบัญชีรายการพัสดุและบัญชีรายชื่อผู้ ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส จำนวนห้ารายการ งบประมาณห้ารายการอยู่ที่สิบล้าน ในสิบล้านนี้เนี่ย นะครับให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างพัสดุกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจากสิบล้านก็ไม่น้อยกว่าสามล้านนะครับ นี่ ท่านอาจจะไปเจอคำถามในลักษณะแบบนี้ แต่ก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนบทบาทใหม่ให้กับคำถามให้กับโจทย์แล้วท่านก็อาจจะ เลือกคำตอบแต่ถ้าท่านรู้หลักว่าก็ก็สอบถามมาอย่างไรก็ตามเนี่ยหลักก็คือแบบนี้ นะครับไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบเนี่ยจะถามมาเป็นตัวเป็นร้อยละก็ได้จะถามมาเป็นตัวเงินเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ในข้อที่สองตอบข้อกอไก่ ในข้อที่สามครับ สมมุติว่ามีเทศบาลแห่งหนึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดกอไก่ มีความประสงค์จะซื้อโต๊ะ สำนักงาน เมื่อตรวจสอบรายชื่อแล้วพบว่าจังหวัดกอไก่มีรายชื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส ที่อยู่ในจังหวัดกอไก่จำนวนห้ารายการ ดำเนินตามข้อใดจึงจะถูกต้อง เมื่อกี้ให้เป็นตัวเงิน แต่โจทย์นี้ มีผู้ประกอบการอยู่ในจังหวัดเนี่ย จำนวนห้าราย การดำเนินการตามข้อใดจะถูกต้อง ในข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า หน่วยงานของรัฐเนี่ย ประสงค์จะจัดซื้อโต๊ะสำนักงานแต่เมื่อตรวจสอบรายชื่อแล้วพบว่าจังหวัด ที่ หน่วยงานของรัฐตั้งอยู่นั้นมีรายชื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส เนี่ยอยู่ห้าราย วิธีการนะครับก็ให้เชิญชวนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จำนวนห้ารายเนี้ยเข้ามาเสนอราคา แล้วก็ใช้วิธีการคัดเลือกครับ เชิญไปทั้งห้ารายนะครับเชิญทั้งห้ารายแต่ ในกติกาเนี่ยบอกว่าโดยเชิญไม่น้อยกว่า สามราย นะถ้าเกิดว่ามีอยู่ห้ารายเนี่ยก็คือต้องเชิญไม่น้อยกว่า สามราย คำตอบใน ข้อที่สามเนี่ย ใช้วิธีการคัดเลือกนะครับอันนี้เชิญชวนผิดนะครับอันนี้ผิดครับว่าเชิญชวน อันนี้ใช้คัดเลือกกับถูกแต่ว่าเชิญไม่น้อยกว่าหนึ่งรายผิดต้องว่าหนึ่งราย ในข้อนี้ ใช้คำว่า เชิญชวน จำนวนห้ารายเสนอราคาโดยใช้วิธีการคัดเลือกโดยเชิญไม่น้อยกว่าสามราย ในข้อนี้ ตอบข้อคอควาย ในข้อที่สี่ เทศบาลแห่งหนึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดกอไก่ มีความประสงค์จะซื้อโต๊ะสำนักงาน เมื่อตรวจสอบรายชื่อแล้วพบว่าจังหวัดกอไก่ไม่มีรายชื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในจังหวัดกอไก่ หรือมีแต่ไม่ถึงสามราย ให้ดำเนินการตามข้อใด ถ้ามีห้ารายก็เชิญมาสามใช้วิธีการคัดเลือก ถ้ามีสามรายก็เชิญมาสามได้แต่ใช้วิธีการคัดเลือก แต่กรณีนี้ มีไม่ถึงสามรายในจังหวัดนะครับ ในกรณีนี้นะครับถ้ามีไม่ถึงสามรายเนี่ย หากตรวจสอบรายชื่อแล้วปรากฏว่าในจังหวัดที่หน่วยงานของรัฐที่ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตั้งอยู่ไม่มีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส หรือมีแต่น้อยกว่าสามราย นี่ก็ให้ทำอย่างนี้ครับ ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ตั้งอยู่ ตรวจสอบจากบัญชีรายชื่อ พัสดุและรายชื่อ ของสสวทุกจังหวัดว่า พัสดุที่มีหน่วยงานพัสดุที่หน่วยงานของรัฐที่ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตั้งอยู่ประสงค์จะจัดซื้อนั้น มีรายชื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือไม่ ก็คือหากดูแล้วเนี่ย มีน้อยกว่าสามรายเนี่ย ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเชิญชวนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มีรายชื่ออยู่ในจังหวัดที่หน่วยงานของรัฐตั้งอยู่ ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ให้เชิญชวนในจังหวัดที่หน่วยงานของรัฐตั้งอยู่นั้นน่ะ ก่อนนะครับให้คือให้ให้ให้เชิญชวนในจังหวัดนั้นก่อนนะครับ ในข้อที่สี่เนี่ย ตอบข้อกอไก่ หมายความว่าถ้าเกิดว่า ไม่มีรายชื่อผู้ประกอบการเนี่ยก็ไปดูจังหวัด ข้างเคียงแต่ถ้าเกิดว่า มีแต่ยังไม่ไม่ถึงสามรายเนี่ยก็ให้เชิญในจังหวัดนั้นก่อนในจังหวัดที่ที่ของตัวเองอยู่นะก่อนนะครับ แล้วจึงไปเชิญชวนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มีรายชื่ออยู่ในจังหวัดอื่นๆโดยใช้วิธีการเชิญชวนไม่น้อยกว่า สามรายเหมือนกันนะครับ สมมติว่าในจังหวัดของท่านเนี่ยมีอยู่สองรายแต่กติกาเขาบอกว่าจะต้องเชิญไม่น้อยกว่าสามราย ก็ให้เชิญของจังหวัดทั้งสองรายแล้วก็ให้เชิญจังหวัดใกล้เคียงมาเพิ่มอีก แต่การในเกณฑ์ในการพิจารณาเนี่ย การพิจารณาเนี่ยก็ให้พิจารณา ในจากในจังหวัดนั้นก่อนนะครับ ในข้อที่สี่ตอบข้อกอไก่ ในข้อที่ห้า เทศบาลแห่งหนึ่งดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดกอไก่จะจัดซื้อจัดจ้างโต๊ะสำนักงานเมื่อดำเนินการพบว่าจังหวัดกอไก่มีรายชื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อยู่สองราย ให้ดำเนินการตามข้อไหน ก็ให้เชิญชวน ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สองรายนะมาเสนอราคา แล้วก็ให้เชิญชวนผู้ประกอบการในจังหวัดอื่นเข้ามาเสนอราคาด้วย โดยเชิญชวนไม่น้อยกว่าสามรายนะครับ ในข้อที่ ข้อที่ห้า สองรายที่อยู่ในจังหวัดก็เชิญนะครับก็เชิญแล้วก็ให้เชิญจังหวัดอื่นอีกนะครับ ก็คือกติกาเนี่ยจะต้องเชิญไม่น้อยกว่าสามราย แต่ต้องในภายในจังหวัดก็เชิญก็เชิญเหมือนกันนะครับในข้อที่ห้าตอบข้อ ขอไข่ ในข้อที่หก ในเทศบาลแห่งหนึ่งดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างที่ตั้งอยู่ในจังหวัดกอไก่จัดซื้อโต๊ะ สำนักงาน เมื่อดำเนินการตรวจสอบรายชื่อแล้วพบว่าจังหวัดกอไก่ไม่มีรายชื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อยู่ในจังหวัดเลย ก็ให้ไปเชิญจากจังหวัดอื่นโดยใช้ วิธีการเชิญไม่น้อยกว่าสามรายนะครับ นี่ในกรณีตอบข้อ งองู ในในเรื่องของการเชิญชวนนะครับ เอ่อ อันดับแรกก็คือดูผู้ประกอบการในจังหวัดก่อน ถ้าผู้ประกอบการในจังหวัดไม่มีหรือมีไม่ไม่ถึงสามราย ก็ให้ไปเชิญ จังหวัดใกล้เคียง เข้ามาร่วม ให้ให้ อยู่ในเกณฑ์แบบไม่น้อยกว่าสามรายนะครับ ในข้อที่เจ็ดครับ การเสนอราคาครั้งหนึ่ง มีผู้เสนอราคาห้าราย มีบริษัท กอไก่ขอไข่ นี่ต้องเป็นคอควายนะขออภัยครับคอควาย นะ แต่ห้างหุ้นส่วน A ห้างหุ้นส่วน B โดยห้างหุ้นส่วน A และ B เนี่ยเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และก็บริษัทกอไก่ขอไข่คอควายเนี่ยเป็นผู้ประกอบการทั่วไป ซึ่งผู้ประกอบการในแต่ละรายเสนอราคา เอาดีนะ กอไก่ขอไข่คอควายเนี่ยเป็นผู้ประกอบการทั่วไป แต่ เอ บี เนี่ยเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการทั่วไปกอไก่ขอไข่คอควายเนี่ยดูตัวเลขครับ บริษัทกอไก่เสนอห้าล้านขอไข่ห้าล้านสอง คอควายห้าล้านสองห้าหมื่น แต่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ย A เสนอห้าล้านสามก็มากกว่าผู้ประกอบการทั่วไป B เสนอห้าล้านสี่ก็มากกว่าผู้ประกอบการทั่วไป คำถามถามว่าในการเสนอราคาครั้งนี้เนี่ย ให้พิจารณาห้างหุ้นส่วนใด หรือให้พิจารณาบริษัทใดเป็นผู้เสนอราคารายต่ำสุดที่อยู่ในอันดับหนึ่ง ถ้าแบบนี้นะครับ เนี่ย ก็คือให้พิจารณาจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก่อนเป็นผู้ที่อยู่ในอันดับ หนึ่ง ก็คือมีห้างหุ้นส่วน A กับห้างหุ้นส่วน B นะครับที่เป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อันนี้ก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในอันดับหนึ่ง นะครับ ถ้าถามว่าอยู่ในระดับสาม ถ้าถามหาระดับสามเนี่ยก็จะเป็นผู้ประกอบการที่ เป็นผู้ประกอบการทั่วไป ที่อยู่ในระดับสามครับในข้อที่ แปดตอบข้อ กอไก่ ข้อที่เก้า หน่วยงานของรัฐต้องการซื้อกระดาษ เอ สี่ หากประสงค์จะซื้อกระดาษที่มีคุณภาพ คุณสมบัติที่เป็นกระดาษที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็ ให้หน่วยงานของรัฐกำหนดรายละเอียดลักษณะเฉพาะตามที่หน่วยงานของรัฐต้องการ แล้วก็หน่วยงานของรัฐตรวจสอบรายชื่อพัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็เมื่อตรวจสอบรายชื่อแล้วปรากฏว่าพัสดุที่จะซื้อจัดจ้างดังกล่าวมีผู้ขายหรือผู้ประกอบการเพียงแค่รายเดียวให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างวิธีเจาะจงจากผู้ขายหรือผู้บริการได้โดยตรงนะครับในข้อที่เก้าตอบข้อ งองูนะครับ ในข้อที่สิบครับ ในกรณีที่มีพัสดุที่ผลิตในประเทศแต่ไม่เพียงพอต่อความต้องการในประเทศหรือผู้มีประกอบการยื่น ข้อเสนอจำนวนน้อยราย หรือมีความจำเป็นจะต้องใช้พัสดุที่ผลิตในต่างประเทศ หรือนำเข้า พัสดุนั้นจากต่างประเทศ ให้ดำเนินการตามข้อขอไข่นะครับให้หน่วยงานของรัฐเสนอผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไปหนึ่งชั้นพิจารณานะครับ ในข้อที่สิบตอบข้อขอไข่นะครับ นี่คือแนวข้อสอบในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐใน เช้าวันพฤหัส ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ท่านสามารถติดตาม เนื้อหาต่างๆในการเตรียมตรวจสอบได้ด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับรวมถึงท่านที่อยากจะได้ไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยข้อสอบชุดนี้เนี่ยท่านสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปแล้วก็ทักมาว่า ขอไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยข้อสอบวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ